ท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับพี่น้องครับ ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
พี่น้องสารคามเฮาแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจเลือกพลพัฒน์คนใหม่
ดังนะครับ
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
คือกันอยู่ได้เนาะ คือกันเติบอยู่ได้เนาะ
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
อาเชิญครับ
ให้เลือกเบอร์4แน่แม่ให้กาเบอร์4แน่แม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่พลพัฒน์เบิ่งแน่ สารคามการศึกษาโดดเด่นเมืองพุทธมณฑลแห่งแดนอีสาน
สุขีมันเสมอมันเครือเก่า คิดฮอดหมู่เฮาสุภูสุคนเด้อ ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักปราศัยเสร็จจะเอาคอไปให้คล้อง ดีใจที่ได้มาเจอพี่น้องมหาสารคาม ตั้งแต่ขึ้นปีใหม่ก็ตระเวนไปเวทีปราศัยสนามนายกอบจ.ทุกที่มาที่นี่ เป็นเวทีที่หลายๆแล้วนะครับ แต่มาพบว่าพี่น้องมากันเนืองแน่นนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมเพรียง ทางผู้จัดโดยนายกพลพัฒน์ก็เลยดูแลอย่างดีเปิดแอร์ให้ทั้งสนาม นี่เป็นเวทีกลางแจ้งติดแอร์ครับ ผม ตื่นมาแต่เช้า เพื่อมาเวทีนี้ตั้งใจมามาก เพราะได้ข่าวว่าเวทีนี้จังหวัดนี้ได้เบอร์ดีครับ4ทั้งจังหวัด ไปที่อื่นนี่ต้องท่อง ว่านายกเบอร์ไหนสจเบอร์อะไร มาที่นี่แหละครับผมว่าจังหวัดแรกและจังหวัดเดียว4ล้วนๆ เอาเมื่อ4แล้วเนี่ย ก็ต้องคุยกันหน่อยนะครับว่าทำไม ต้องมากันถึงนี่ ว่าทำไมนายกทักษิณพลัดที่นาคาที่อยู่17 ปี ถึงต้องมา มหาสารคาม มาเพราะตั้งใจครับ จะมาขอคะแนน จะมาบอกพี่น้องครับ จำได้ครับ ทำไมจะจำพี่ไม่ได้ขนาดจำคุกผมยังจำมาแล้ว3 รอบเลยครับ พี่น้องครับ มาขอคะแนน มาบอกกันตรงๆว่านายกอุ๊งอิ๊ง ขณะนี้ทำภารกิจไปประชุมอยู่ต่างประเทศ แต่ อยากจะได้ กำลังจากท้องถิ่น อยากจะได้มือไม้จากมหาสารคาม มาทำหน้าที่ เชื่อมประสานผลักดันนโยบาย กับรัฐบาล ประเทศเวลานี้มีนายกอิง แถมนายกทักษิณ อยากให้สารคาม มีนายกเปิ้ล อีกสักคนนี่พอได้ไหมครับ จังหวัดมหาสารคามนี่ สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆหลายอย่างนะครับ เราอยากจะให้ เกิดนายกคนใหม่ หลังจากใช้ของเก่ามาเป็นสิบสิบปีลองของใหม่สักทีเถอะครับพี่น้องดีกว่า ก่อนหน้าที่จะมาถึงวาระเนี้ย มหาสารคามเป็นที่จับตามองกันทั้งประเทศมาแล้วนะครับเพราะจังหวัดนี้เป็นจังหวัดถิ่นกำเนิดของพลเรือนคนแรกที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกสุทินคลังแสงครับ ไอ้ผมเนี่ย ต้องเรียกว่าพลเอกไว้ก่อน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมกับพี่น้องในกองทัพบางทีก็ยืนมองตากัน ผมเป็นคนเรียบร้อยครับ คือเจอเขาเนี่ยเขาจับผมเรียบร้อยทุกที แต่ตั้งแบบบิ๊กทินเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยค่อยรอดปลอดภัยขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยยังกังวลครับไม่กล้าไว้ผมทรงอื่นต้องไว้ผมทรงนี้ตลอด เผื่อเขามองว่าเป็นทหารเกณฑ์ครับเป็นพวกเดียวกัน พี่น้องครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ เหลือเวลาอีกกลมๆก็10 วัน พรรคเพื่อไทย ส่งผู้สมัครนายกอบจ.หลายพื้นที่ นายกทักษิณเดินทางไปปราศัยมาแล้วหลายสนาม ให้น่าสนใจครับว่า สนามไหนก็ตามนายกทักษิณไป ชนะ ทุกจังหวัด รักษาสถิติ 100% มาตลอด ก็มาเกิดคำถามที่มหาสารคามนี่แหละครับ ว่าจะช่วยกันรักษาสถิติไหม ว่าจะให้กำลังใจนายกทักษิณไหม ว่าจะเชียร์นายกอิงไหม งั้นกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร อีหลีบ่ อีหลีบ่ เอาให้แน่นะครับ ผมจำได้ คราวที่แล้วตอนหาเสียงเลือกตั้งใหญ่ผมก็มาปราศัยสารคาม ขอว่าให้เลือกยกจังหวัดพี่น้องบอกได้ อีหลีบ่อีหลี เอาแล้วทำไมหายไป คราวนี้เอากันจริงๆนะครับ เพื่อไทยมาเนี่ยไม่ได้มาขอเปล่าๆปลี้ๆไม่ได้มาเรียกคะแนนฟรีๆแต่มีนโยบายมาให้ มีผลงานมาฝาก พี่น้องครับ ใครได้เงินหมื่นรอบแรกไปแล้วบ้างยกมือ โอ้โหได้กันเยอะนะครับใครอยากได้อีกรอบหนึ่งยกมือ พอก่อนเอามือลง อะไรจะอยากได้ซ้ำซ้อน ไอ้ที่ได้รอบแรกไปแล้วยินดีด้วย แต่รอบต่อไปคนอายุเกิน60 ปีที่ลงทะเบียนไว้แล้ว27 มกราคมนี้ 10,000 บาทเข้าบัญชี ไอ้อย่างเงี้ยเอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา แล้วจะช่วยกาเบอร์ไหน4ทั้งจังหวัดไหม จังหวัดนี้ดี4ตลอด พี่น้องครับ30 บาทรักษาทุกโรคเคยจำได้ไหม สมัยนายกทักษิณปี 44 วันนี้นายกอิงมาจาก30 บาทรักษาทุกโรคเป็น30 บาทรักษาทุกที่ บัตรประชาชนใบเดียว ไปได้ทุกโรงพยาบาลที่อยู่ในนโยบายของรัฐบาล กองทุนหมู่บ้าน เคยได้ใช้ไหมครับ สมัยนายกทักษิณมากองทุนหมู่บ้านละล้าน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 พอพูดถึงล้านให้ท่านนึกถึงกองทุนหมู่บ้านนะครับไม่ต้องมองล้านนี่ คนละล้านกัน สมัยโน้นเนี่ย พรรคไทยรักไทยประกาศนโยบาย บอกว่าให้กองทุนหมู่บ้านละล้าน ฝ่ายตรงข้ามก็โจมตี ว่าเจ๊งทั้งประเทศ กองทุนหมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นสร้างภาระทำให้ประชาชนเป็นหนี้ แต่เอาจริงๆคือการเติมฝันขยายโอกาสให้กับประชาชน ถามกันตรงๆนะครับเปิดใจกันใครได้กู้กองทุนหมู่บ้านแล้วยกมือ คล้ายๆกับ60แต่กี้เลยนะ แสดงว่าเอาทุกนโยบาย ได้กู้กันแล้วนะครับ ใครได้ใช้หนี้ครบแล้วยกมือ เท่าที่ดูยกเป็นส่วนน้อยครับ ที่เหลืออมภูมิไว้ พี่น้องไอ้ที่เขาบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ ไทยรักไทยทำได้ ไอ้ที่เขาบอกว่านโยบายเสียหายเพื่อไทยก็จะทำต่อและจะทำให้ได้ ยาเสพติดเคยปราบปรามเด็ดขาดตอนยุคนายกทักษิณพอใจใช่ไหมครับ ยุคนี้พศนี้นายกอิงบอกว่าจะปราบยาเสพติดเด็ดขาดภายใต้กฎหมายภายในปีนี้แหละครับพี่น้อง นายกทักษิณประกาศทุกที่นะครับ ไอ้บรรดาพ่อค้ายาทั้งหลายให้รู้ตัวไว้ ทักษิณกลับมาแล้วให้เลิกเสียกลับตัวกลับใจถ้ายังไม่เลิกค้ายาทักษิณมาจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ คอเซ็นเตอร์ เขาก็จัดการให้เด็ดขาดภายในปีนี้ พี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวดีนะ ภายในเดือนกันยายนปีนี้ รถไฟฟ้าจะ20 บาทตลอดสาย ชอบหรือไม่ชอบ เอาหรือไม่เอา แล้วมันผ่านสารคามตรงไหนบ้างครับรถไฟฟ้า พี่น้องสะดุ้งนึกขึ้นได้ ไม่ผ่านแต่กูก็เอาอะ เอาไว้ก่อน พี่น้อง ลูกหลานเราไปเรียนไปทำงานในกรุงเทพก็ได้ใช้ พี่น้องไปธุระปะปังก็ได้นั่ง คนไทยด้วยกัน จะได้ใช้รถไฟฟ้าราคาประหยัดเพิ่มเงินในกระเป๋า เอ้าพอพูดถึงไฟฟ้าถ้ารถไฟฟ้าไม่ถึงนี่อย่าน้อยใจเพราะปัจจุบันเนี่ยราคาค่าไฟหน่วยละ4 บาท 18 ตังค์ แต่นายกอิงประกาศเสียงดัง นายกทักษิณช่วยยืนยันว่าจาก4 บาท 18 ตังค์รัฐบาลนี้จะลดเหลือ3 บาท 70 ตังค์เร็วๆนี้ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ราคาค่าไฟจะลดลงอย่างน้อย 12% หมายความว่า ถ้าพี่น้องเคยจ่ายค่าไฟเดือนละ100ลด12 บาท เดือนละพันลด120เดือนละหมื่นลด 1,200 บาท เร็วๆนี้แหละครับภายในไม่กี่เดือนนี่เห็นชัดๆแน่นอน ไอ้แบบนี้ ควรให้กำลังใจนายกอิงทำงานไหม ไอ้แบบนี้ ควรสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไหม ถ้าเห็นว่าใช่เห็นว่าควรจะชวนกันกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร นายกเปิ้ลนี่แหละครับ จังหวัดมหาสารคามเนี่ย มีนักการเมืองคนสำคัญทั้งนั้น ส่งขึ้นเวที ไม่เคยมีนักการเมืองสารคามคนไหนไม่เป็นตำนาน รุ่นเดอะ ก็พี่ชายผมพี่ประยุทธ์ ยืนอยู่บนเวทีมายาวนาน ปัจจุบันนี้คนละประยุทธ์กันนะครับ ถ้าประยุทธ์อีกคนหนึ่งผมไม่มานะฮะ แต่ประยุทธ์สารคามเนี่ยผมต้องมา ยืนอยู่เป็นตำนาน รุ่นถัดมาบิ๊กทิน พลเอกสุทินคลังแสง ก็เป็นตำนาน รุ่นถัดมาอีก รัฐมนตรีโจ้ ยุทธพงศ์จรัสเสถียร มือปราบทุจริตขาลุยขาบูในสภาก็เป็นตำนาน ดังนั้น ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย มารวมพลังจับมือกันเพื่อบอกพี่น้องว่าเปลี่ยนสักทีนะครับ ใช้ของเก่า มา30 ปี ยอดรักสลักใจเนี่ยบอกว่า30ยังแจ๋วนั่นเป็นเพลงแต่ณัฐวุฒิจะบอกว่า30 ปีพอแล้วเปลี่ยนสักทีนายกอบจ.สารคาม ไอ้ถ้าเป็นเพลงพอได้อะ แต่ถ้าเป็นนายกอบจ.เนี่ยผลงานไม่มีเนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่ เอาไปเชื่อม กับนายกอิงเอาไปจับมือทำงานกับรัฐบาลและนาทีนี้พี่น้องที่เคารพครับไม่ต้องรอนานกันอีกต่อไป17 ปีที่รอคอยมาถึงแล้วในนาทีนี้ขอเสียงโห่ร้องดังๆต้อนรับนายกทักษิณชินวัตรครับ มาแล้วพี่น้อง
เปลี่ยนแน่ลอง
พี่น้องที่เคารพครับนายกทักษิณลงจากรถจะเดินจับไม้จับมือทักทายกับพี่น้องมาส่งเสียงให้กำลังใจท่านหน่อยว่าเราเลือกเบอร์อะไร เบอร์อะไร รักทักษิณไหม เชียร์เพื่อไทยไหม
ให้กาเบอร์
ใครรักทักษิณเชียร์เพื่อไทยขอเสียงดังๆอีกที
แน่ สารคามการศึกษาโดดเด่นเมืองพุทธมณฑลแห่งแดนอีสานเร่งสร้างเพื่อพี่น้องลูกหลานได้สุขสำราญอยู่ดีกินดีได้สุขสบายอยู่ดีมี
พี่น้องครับ นายกทักษิณจะเดินผ่านช่องตรงกลางของเวทีมานะครับ
แหง
ใครอยู่ใกล้ๆจับไม้จับมือได้ใครอยู่ห่างไปไม่ต้องลุกออกจากเก้าอี้รักษาเก้าอี้ไว้
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ ขอโอกาสให้พลพัฒน์แน่แม่
อย่าให้ใครเลื่อยขาเก้าอี้ได้ครับเอ้าเพลงเปิดมา
ขอโอกาสให้เพื่อไทยแน่แม่เลือกให้เป็นนายกอบจ.คนใหม่ให้ได้เป็นสมาชิกอบจ.คนใหม่เลือกเปิ้ลพลพัฒน์เบอร์
อยากเซิงเซิงเลย
4คนหนุ่มรุ่นใหม่มีหัวใจอยากพัฒนาให้สารคามเจริญก้าวหน้าให้สารคามเจริญก้าวหน้าช่วยกันเลือกเถิดนา เลือกเปิ้ลพลพัฒน์เพื่อไทยให้เป็นนายกอบจ.
พี่น้องที่เคารพครับ
มหา
นายกทักษิณเดินมาถึงตรงกลางโดมแห่งนี้แล้วขอเสียงต้อนรับดังๆอีกที
สา รคา ม
บอกพ่อใหญ่ทักษิณให้ชื่นใจหน่อยกาเบอร์อะไร
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
เบอร์อะไร
พี่น้องสารคามเฮาแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจ.
อีหลีบอ อีหลีบอ
เลือกพลพัฒน์คนใหม่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ให้เลือกเบอร์ 4แน่แม่ ให้กาเบอร์ 4แน่แม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่พลพัฒน์เบิ
เวที่นี้
ง แน่
คือเวทีประวัติศาสตร์ของจังหวัดมหาสารคามครับ
สารคามการศึกษาโดดเด่นเมืองพุทธมณฑลแห่งแดนอีสาน
นายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
เร่งสร้างเพื่อพี่น้องลูกหลานได้สุขสำราญอยู่ดีกินดีได้สุขสบายอยู่ดีมี
นักการเมือง ที่อยู่ในหัวใจประชาชนมายาวนาน
แห ง เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
จากบ้านไป 17 ปี
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ขอโอกาสให้พลพัฒน์แน่แม่
กลับมาอีกที ยังนั่งอยู่ในหัวใจประชาชนเหมือนเดิม
ขอโอกาสให้เพื่อไทยแน่แม่เลือกให้เป็นนายกอบจ.คนใหม่ให้ได้เป็นสมาชิกอบจ.
ใครเชียร์เพื่อไทยขอเสียงหน่อย
คน ใหม่เลือกเปิ้ลพลพัฒน์เบอร์ 4คนหนุ่มรุ่นใหม่มีหัวใจอยากพัฒนาให้สารคามเจริญก้าวหน้าให้สารคามเจริญก้าวหน้าช่วยกันเลือกเถิดนา เลือกเปิ้ลพลพัฒน์เพื่อไทย
เบอร์อะไร
ให้เป็นนายกอบจ.
ไป
มหา